หากถามว่าศิลปะคืออะไร เราคิดว่ามันคือการถ่ายทอดตัวตนของเรา ผ่านประสบการณ์ต่างๆ หนังสือที่เราอ่าน หนังที่เราดู ผู้คนที่เคยได้พูดคุย สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนออกมาเป็นผลงานในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งการร่วมงานกับ American Tourister ในโปรเจกต์ Bring Back Bigger Story ครั้งนี้ มันคืออีกหนึ่งผลงานที่เราได้เล่าเรื่องราวจากการเดินทาง จากประสบการณ์ที่ทุกคนมาร่วมแชร์ทำให้ได้มุมมองใหม่ๆ ความสนุกที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อน ร่วมกับทุกคน เป็นการเดินทางที่มีไอเทมให้เก็บตลอดเส้นทาง และปลายทางคืออะไรรู้ปะแรงบันดาลใจ กลับมาที่คำถามเดิม ศิลปะคืออะไร เราหวังว่าผลงานที่ได้ทำออกมาในโปรเจกต์นี้จะส่งต่ออะไรบางอย่างให้กับผู้คนที่ได้มาเห็น มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเหมือนที่เราเคยได้รับมา และไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน ผมหวังว่าคุณจะออกเดินทางออกไปสร้างประสบการณ์ในแบบของคุณเอง